สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเป็นพระธิดาองค์ใหญ่ของพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถกับหม่อมหลวงบัวกิติยากร ทรงพระราชสมภพเมื่อวันศุกร์ที่ 12 สิงหาคม 2475 พระนามเดิมหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์ โดยสมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีพระบรมราชินีในรัชกาลที่ 7 พระราชทานนามสิริกิติ์มีความหมายว่าผู้เป็นศรีแห่งราชสกุลกิติยากร
เมษายน 2493 เวลา
ทรงพบรักกับพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร
6 นาฬิกา สมเด็จพระเจ้าชีวิตพระองค์เจ้าณฉัตรมงคลทรงพาหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์
และทรงประกอบพิธีราชาภิเษกสมรส
กิติยากร
เมื่อวันที่ 28 เมษายน
เข้าเฝ้ากรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรชื่อในสมุดทะเบียน
2493 วันที่ 5 พฤษภาคม 2493 ซึ่งเป็นวันพระราชพิธีบรมราชาภิเษกทรงได้รับการเฉลิมพระยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินี
ทรงสวมสายสร้อยตราจักรี
ภายหลังได้ทรงสถาปนาพระราชอิสริยยศขึ้นเป็นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงมีพระราชธิดาและพระราชโอรส4พระองค์ตามลำดับคือทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและสมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี โดยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีที่ทรงมีบทบาทสำคัญผู้ทรงอภิบาลพระราชโอรสและพระราชธิดาอย่างใกล้ชิด ทรงเป็นแบบอย่างในการทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อพสกนิกรชาวไทยทุกหมู่เหล่า ทำให้พระราชโอรสและพระราชธิดาทุกพระองค์ดำเนินตามรอยเบื้องพระยุคลบาทจนเป็นที่ประจักษ์ส่งผลให้พสกนิกรมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ทั้งในฐานะที่ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชินีนาถของไทยและในฐานะคู่พระราชฤทัยแห่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงช่วยแบ่งเบาพระราชภารกิจทั้งหลายไปได้เป็นอันมาก ทั้งยังมีพระราชดำริเริ่มโครงการต่างๆ เช่น มูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ โครงการฟาร์มตัวอย่าง โครงการป่ารักน้ำ และโครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงเป็นต้น เพื่อช่วยเหลือประชาชน และพัฒนาประเทศชาติอย่างยั่งยืน ซึ่งโครงการพระราชดำริเหล่านั้น ได้ยังประโยชน์มหาศาลแก่ประชาชนสืบมาจนถึงทุกวันนี้ ทั้งนี้เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2562 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้ประกาศเฉลิมพระนามาภิไธย ตามที่จารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระราชดำริ ด้วยพระราชหฤทัยประกอบด้วยพระกตัญญูกตเวทิตา ระลึกถึงพระเดชพระคุณของสมเด็จพระบรมราชชนนี